ในส่วนของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะฮะก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ศูนย์ราชการจังหวัดระนองเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีและครม.นะครับก็ไปร่วมเยี่ยมชมบูธนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งก็นำเสนอผลงานการดำเนินงานที่สำคัญในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยได้นำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมอย่างเช่นอาหารถิ่นการเขียนผ้าบาติกการทำหัตถศิลป์ดิ้นโบราณการใช้ดิ้นทำเครื่องประดับการแต่งกายบาบายาหยานะครับรวมถึงวิถีชีวิตการร่อนแร่ของชาวระนองด้วยครับมาสาธิตให้นายกรัฐมนตรีได้ชมกันนะครับ นี่ก็มีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์แล้วก็คุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมนี่ก็ได้นำผลงานที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นทางวัฒนธรรมของจังหวัดระนองนี่ฮะคือนี่คือเสน่ห์ของการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะฮะแล้วนักข่าวก็จะตามมาเยอะนะ
ค่ะ
นักข่าวสายการเมืองสายทำเนียบเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็สีสันต่างๆนะครับในการประชุมครม.สัญจร